ค่ะพอดีสงสัยว่าอย่างเวลาฟังซีดีหลวงพ่อจะพูดถึงจิตตื่นกับจิตตั้งมั่นนะคะไม่ทราบว่าจะมีวิธีสังเกตตัวเองยังไงหรือว่าจะมันต่างกันยังไงบ้างนะคะ
จริงๆนะท่านก็ใช้คำง่ายแล้วนะเรายังไปสงสัยอีกมันก็คืออาจจะต้องเอ่ออย่างนี้ก็แล้วกันคือจิตตื่นเนี่ยคุณอย่าไปคิดอะไรมาก ทำความเข้าใจว่ามันเป็นจิตที่เป็นกุศลเป็นมหากุศลจิตนะเป็นจิตที่มันมันไม่ติดอยู่กับความฟุ้งซ่านไม่จี้ไม่เพ่งอยู่กับจุดใดจุดหนึ่งของกายของใจนะแต่มีความสว่างมีความเปิดกว้างอยู่ ความรู้สึกภายในมันจะเหมือนกับว่าเออไอการรับรู้ของเราเนี่ยขยายกว้างออกไปนะ แล้วก็มีความรู้สึกวางเฉยอยู่ ตรงนี้สำคัญ บางคนรู้สึกเออมันมีความปิติมีความสว่างกว้างออกไปแต่ว่ามันไม่มีความวางเฉยมันมีความตื่นเต้นเฮ้ยตอนนี้เรายังจิตตื่นอย่างนี้ไม่ตื่นจริงนะ มันมันคือมันคืออารมณ์ชั่ววูบที่เข้ามาขัดขวางเป็นนิวรณ์ชนิดหนึ่งนะเป็นความตื่นเต้นเป็นอุทธัจจกุกุจจะชนิดหนึ่งนะ อุทธัจจกุกุจจะไม่ใช่ความฟุ้งซ่านอย่างเดียวนะแม้แต่ความฟุ้งไปในธรรมะ มีความตื่นเต้นนี่กำลังประสบผลสำเร็จมันกำลังมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เหล่านั้นเนี่ยล้วนแต่เป็นเครื่องวัดว่าจิตไม่ตื่นจริงถ้าจิตตื่นจริงมันต้องมีความวางเฉยมีความรู้สึกเป็นอุเบกขานะอะไรจะเกิดขึ้นมันรู้เฉยๆรู้ไปโดยอาการที่ไม่ยินดียินร้ายรู้ไปโดยไม่ตื่นเต้นว่าเราทำได้รู้ไปโดยไม่ท้อถอยว่าเรากำลังเอ่อย่ำอยู่กับที่นะมันเป็นอาการรู้ที่มันมีความเบ่งบานนะ เอ่อส่วน อะไรนะจิตตื่นแล้วก็อะไรนะที่ถาม อ่าจิตตั้งมั่นเนี่ย ลักษณะของจิตตั้งมั่นเนี่ยคุณเอาง่ายๆคุณรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งได้สบายๆโดยไม่ต้องพยายามตั้งสติโดยไม่ต้องพยายามเพ่งหรือเปล่า ถ้าสามารถรู้อะไรอย่างหนึ่งได้เรื่อยๆนะโดยที่ไม่บังคับตรงนั้นแหละครับเรียกว่าความตั้งมั่นตั้งมั่นที่จะรู้ตั้งมั่นที่จะเห็นไม่ใช่ตั้งมั่นแบบเพ่งๆเอาหรือว่าไปไปบีบบี้ไปพยายามที่จะเอ่อ ตะบี้ตะบันเอาให้อะไรให้ได้อย่างหนึ่งนะคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่าการเจริญสติหมายถึงพยายามมา ตั้งท่าเกรงเอานะหรือว่าตั้งความพยายามว่าเออเราจะต้องรู้ให้ได้ไม่ลืมเลยไม่ตกหล่นเลยไม่บกพร่องเลยอาการแบบนั้นไม่เรียกว่าสติอาการแบบนั้นเรียกว่าความอยากได้ เป็นอภิชฌาชนิดหนึ่งนะ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราอยู่เฉยๆแล้วรู้สึกว่าใจไม่ฟุ้งซ่าน คือไม่ใช่ไม่คิดเลยนะแต่ไม่ฟุ้งไปแบบกระเจิดกระเจิงไม่ฟุ้งแบบสุ่ม แต่ว่าคิดแบบเป็นระเบียบ คิดแบบ จำเป็นจะ คิดแบบเอ่อเอ่อ คิดเท่าที่จำเป็นต้องคิดอย่างนั้นไม่ถือว่าฟุ้งซ่านนะ สาระคือว่าความตั้งมั่นของจิตเนี่ยทำให้เรารู้สึกอยู่รู้สึกตัวอยู่เป็นปกติ รู้สึกว่าเออเนี่ยเรากำลังนั่งอยู่รู้สึกว่าเนี่ยเรากำลังสงบอยู่รู้สึกว่าตอนนี้เราสบายอยู่ แล้วความรู้สึกตรงนั้นไม่หายไป นะง่ายๆมันมีความเต็มใจมันมีฉันทะที่จะอยู่กับความรู้สึกแบบนั้นๆโดยไม่ฟุ้งซ่านไปทางอื่นไม่อยากได้อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากอยากจะได้มรรคผลเดี๋ยวนี้นะมันมีแต่แค่ความพอใจหรือว่าฉันทะที่จะรู้อยู่เดี๋ยวนี้ในขณะนี้เนี่ยเรียกว่าความตั้งมั่นอย่างแท้จริงของการเจริญสตินะครับ